ครับ <laughs> หนึ่งสองสาม จอร์จชาวไร่และลูกคุณหนูในอำเภอของเขานะครับ อยากจะเริ่มที่เริ่มอะไรดีครับคุณหนู
ขอเริ่มที่หนึ่ง ticket
หนึ่ง ticket ครับ หนึ่งร้อย ticket
โอ้หนึ่งร้อย
เฮ้ยฮัลโหล
เออ
หนึ่งร้อย
หนึ่งย้อยแย้ว
หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
มีใครให้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไหมคะ
เฮ้ย นี่ได้ลายเซ็นสองคนเลยนะ
จริงถ่ายถ่ายถ่ายคลิปคู่เลยไหม
ได้
แจก moment สาวไว้สมอง
ค่ะ อย่าบอกนะว่าเป็น straight แล้วนะ หยุดเดี๋ยวนี้ ร้อยห้าสิบแล้วนะ
มากกว่านี้ไหมคะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกหน่อย
สองร้อย
สองร้อยสองร้อย
โอ้ยคุณมี่ดูสวยขึ้นนะวันเนี้ย
เออ สองร้อยเองนะเอาอีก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  ได้ คุณหนู request มาว่าขออีกหน่อย คุณหนู
มีอีกไหมคะได้อีกหน่อยไหม
ได้อีกนิดนึงไหม
เดี๋ยวผัดกันหอมแก้ม
ถามจอร์จยัง
ถามยัง
โอเค คุณหนูสั่งแล้วได้ครับ ผัดกันหอมแก้ม
สามร้อยไหมมีใครไม่ให้สามร้อยไหม
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ด้วยอะ ถ่ายคลิปคู่ เอาอีกหน่อยนะเอาอีกหน่อยสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นี่ลูก
เจ็ดศูนย์
สองร้อยเจ็ดสิบ อะไรวะ สองร้อยเจ็ดสิบ รูปพอเจิ้น รูปสุดท้ายรูปแรกรูปเดียว ไม่มีอีกแล้วนะครับ
กันอีกเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวเราคบกันเลย ละเล่นละเล่นละเล่น สองตอนนี้เท่าไหร่คะสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบแล้วเอาอีกไหมเอาอีกไหม สามร้อย โอเคสามร้อยแล้ว
สาม
สามสามสามโอเค
สามสาม
สามร้อย อยากได้อะไรไหมคะสาว
request ไหม request
ๆอะไรนะ
สามทำอะไรได้บ้าง
สามสามสามทำอะไรได้บ้าง
อยาก request อะไรล่ะ moment moment อะไรก็ได้ moment ดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
อ่า เฮ้ยจะเอาหอมกี่รอบอ่ะ ว้าวน้องคนนี้ อ๋อ
พี่
เดี๋ยวไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับทางนี้สิ
อันนี้ลูกเราด้วยลูกเราใช่ใช่ ตอนนี้อยู่ที่สาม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 เนาะ สามสามเอาอีกไหมเอาอีกไหม รูปเดียวนะ ไม่มีแล้วนะ
จริง
สามสามสามครั้งที่หนึ่งครับ สามสามสาม พี่อย่าเม้มปาก สามสามสามครั้งที่สองค่ะ สุดท้ายละ สามสามสาม ครั้งที่สามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้
งั้นเดี๋ยวเชิญเข้ามาเลยไหม
เขาแท้แท้ว่า
ได้ค่ะ สำหรับคนที่ประมูลใครรับ